โอ้โหมืดตึบเลยมองไม่เห็นอะไรเลย นี่ดาวกลางคนแล้ว เช้า ของวันที่16 17 18นะครับ
ไปข้างหลังนี้
เช้าของวันที่16นะครับวันนี้ <coughs> เดินออกมาแล้วประมาณสัก2 โล 3 โลโล 2 โลละ นะ กับหลวงตา ตาจริน จันโด ไปกันต่อ อันนี้เดินไกลหน่อยครับ น่าจะ เพราะว่าต้องเดินผ่านเมือง เลาะเมืองไป ไกลนิดนึง โอเค นิมนต์นะครับ สาธุครับสาธุ นิมนต์
ชยสิทธิธนังลาภังโสติภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวะปะทัง อายุจสีวสิทธิ ภาวันตุเต
สาธุครับ ไปกันต่อครับผม ตอนนี้เหลือเส้นทางอีกไม่กี่กิโลแล้วนะครับก็จะถึง ตัวเมืองมุกดาหาร ที่ท่านได้เห็นอยู่ไกลๆรีบๆนู่นนะ พระองค์ใหญ่สีขาวๆเนี่ย นะครับคือ วัดภูวโนรม นะ จังหวัดมุกดาหารนั่นเอง ไปกันต่อ ตายอยู่ข้างหลัง นะครับ ไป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  โอ้สาธุครับ สาธุครับสาธุครับ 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 ตื่นใจนะครับ พระใส่บาตรพระ อีกแล้ววันนี้ สันโด่งปิติมาอีกแล้ววันนี้ ตื่นใจ เดินเส้นนี้นี่2 ครั้งแล้วนะครับที่เจอ พระใส่บาตรพระธุดงค์ เราไปกันต่อครับใกล้ถึงเมือง ใกล้ถึงตัวเมืองมุกดาหารแล้วครับอีกประมาณ 2-3 โลครับ ลุยครับลุย สวยมากนะครับวัด ภูมโนรม นี่ พระองค์ใหญ่ นะครับ ไปกันต่อครับอะไรครับแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์นี้สวยมากนี่พระไปแอบอยู่หลังเมฆนะ นี่ มา วิวสวยวิวสวย
เอาขึ้นยัง
เนี่ยไปต่อ เห็นไหมอาจารย์
นั่นอาจารย์ดง
อาจารย์ดงเอาอีกก็ขวดไหม
เยอะเลยเยอะ
จะไปอ่ะอีกเยอะ
ได้เยอะ
ไปกันต่อครับ สวัสดีทุกท่านตอนนี้ เราก็ อยู่กันที่ตลาด อินโดจีนนะครับ นี่เลย เข้าไปกันต่อครับหลวงตาไปนู่นนะ เร็วมาก ไป ท่านเดินไหว ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอมุกดาหารนะครับนู่นเห็นไหม นี่อยู่ที่ตลาดอินโดจีนนะ จังหวัดมุกดาหาร อำเภอมุกดาหารนะครับตอนนี้อยู่ริมโขง นะพระอาจารย์อยู่นู่นรีบๆนู่น นะครับ ไปตามกันต่อ ครับพอดีผมซื้อถุงเท้าให้ท่าน ท่านว่าท่านหนาวนะ ไปกันต่อครับ คน บรรยากาศดีมากอ่ะ วิวสวยมากเลย ให้ดูกันครับ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลย ชื่นใจอ่ะ โอ้ยสวยอะตรงนู้นอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันสวยอะมันสวย เฮ้ย นี่น่าจะเป็น พระธาตุจำลอง นะจำลองศรีเมืองหรือเปล่าไม่ใช่ พาม นี่นะ ยังไงหลวงตา สวยจัดเลย หลวงตาบอกชื่นใจ นะครับนี่นะ ได้ไหมไงดึงไหมสองต้นนั้น <laughs> ดึงหัวทิ่มเลย <laughs> ยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลย <laughs> ชื่นใจครับ เราไปกันต่อ ตอนนี้อยู่ริมโขงนะครับเป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองนะเลาะมาทางหลังบ้าน นะครับเลาะเดินเลาะริมโขงเลยนี่นะ นี่ท่านพระอาจารย์โด่ง นี่ ไปกันต่อครับ วันนี้จะถึงไหม นี่ครับ ก็เลยอีก ไปถึง50 กิโลแล้วจะฮอดพระธาตุพนมแล้ว เดี๋ยวผมกลางคืนผมไม่นอนดีกว่าผมแอบเดินดีกว่า แอบเดินนำ <laughs> ไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับ นี่คือบรรยากาศริมน้ำโขง ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ตั้งแต่มาเพิ่งเห็นต้นกัญชา
นะ
ตั้งแต่มาเพิ่งเห็นต้นกัญชา เฮ้ยไม่เห็นเลยเมื่อกี้ปลูกตั้งหลายต้น อยู่ข้างๆดอก หางกระรอกด้วย
นี่นะวิว ทิวทัศน์อันสวยสดงดงาม นะครับ นี่ข้างหน้าคือสะพานมิตรภาพไทยลาว นะครับ นู่นนะอยู่ไกล โอเคไปกันต่อ นี่วิวสวยของตา หลัง ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วสะพานก็ใกล้เข้ามาทุกทีนะครับ นู่นเห็นสะพานไหม
แป๊บเดียว
นั่นแหละถ้าเกิดเราถึงสะพานเราก็รอดแล้วนะก็คือหลังจากนั้นมีที่พักที่อะไร ที่แบบฉันข้าวอะไรต่ออะไรไปเดี๋ยวผมไปดู หาอะไรให้ท่านฉันข้าววันนี้อาจจะพักนานหน่อย เนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ กองมโหระทึก นะครับโอ้เป็นของโบราณนะ เป็นของเก่านะ ครับ ชื่อกองมโหระทึก น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการศึกสงครามนะ ที่ผมสัมผัสได้นะที่ผมรู้สึกนะครับ นะ หรืออาจจะเกี่ยวกับ การแจ้งเตือนในสมัยก่อนแบบว่า แจ้ง ในเรื่องของการรบนะครับมี ข้าศึกสงคราม หรืออาจจะมีในเรื่องของแจ้งบอกเวลา เพราะลายเนี่ยนะวิจิตรมากนะสวยงามนะ เป็นใบ โอ้มี ขลังนะครับ สวยครับกองมโหระทึก ตอนนี้อยู่หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เรามีพญานาคนะครับคุมทั้ง4ทิศเลยนะ เป็นพญานาคนะที่ดูแลทั้ง4ทิศนะครับ กองมโหระทึก ได้เพราะว่า อีก 1.8 กิโลถึงสะพานแล้ว เพราะ
ไม่หมายถึงเมื่อเช้านี่ตอนที่เราเริ่มไงตอนที่เราเริ่มเดิน
ก็ไม่คิดหรอกว่าจะมาถึงตรงนี้ นี่ถือว่าไวนะ
ไม่ได้พักเลย
มาไว มาเร็วมาไว ก็ถือว่าเร็วอยู่ นะ ไม่คิดว่าจะมาได้ไว ก็ดีครับแต่ก็
มาเริ่มจาก
จะได้แบบไปกันต่อ แล้วก็พอเลยศาลาไอ้เลย ไอ้เนี่ย เลยสะพานไปอ่ะก็หาที่พักได้เลย พอหาที่พักก็ หาที่พักได้เลยอาจารย์แล้วก็หาที่พักแบบยาวๆเลย บ่ายสองบ่ายสามค่อยว่าเดินอีกทีนึงวันนี้พักนานหน่อย เพื่อให้มันฟื้น
เรายังไม่พักเลย
โอเค ไปกันต่อ พี่ครับทางนี้มันเดินไปได้ตลอดไหม
มันไม่ได้ค่ะ
นี่ออกตรงเนี้ย
มันก็
ออกตรงนี้แล้วก็ไปถึงสะพานเลยค่ะ
ก็ออกถนนดำเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ถนนเส้นนี้ตรงไปเรื่อยถึงธาตุพนมค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ไปครับ ไปกันต่อถึงธาตุพนม นะจ๊ะ ใกล้ถึงละ นู่นสะพานมิตรภาพ นะ นี่นะทุกท่านเราใกล้ถึงแล้วข้างหน้าเป็นสะพานมิตรภาพ นะครับถนนเลียบริมแม่น้ำโขง นะครับแก่งกระเบา โอเค ไปกันต่อครับ สวยนะ ท่านวันนี้เราก็อยู่กันที่ ริมแม่น้ำโขงใกล้ๆสะพานมิตรภาพตอนนี้ก็อยู่กันบ้านของคุณแม่ อะไรไม่รู้แต่ว่าคุณยายคนนี้บ้าน อินทิ นี่บ้านอินทิลาไหลยายนุ้ย นะครับนี่นะครับ เป็นสถานที่รองรับพระภิกษุสงฆ์ที่ เดินธุดงค์มานะครับก็เป็นที่พักอยู่ที่นี่นะ ได้เห็นกัน นะครับก็ แกก็ทำมาทั้งหมด19ปีนะครับในการรองรับพระธุดงค์ทั่วประเทศนะที่มาในสายเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ เส้นทางธุดงค์ที่หลวงปู่มั่นเนี่ย ใช้ในการบุกเบิกเริ่มเดินธุดงค์นะเป็นเส้นทางนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็มีครูบาอาจารย์ถ้ารุ่นหลังๆท่านหลวงปู่ชาหลวงตามหาบัวก็จะใช้เส้นทางนี้ในการเดินธุดงค์เพราะนั้นเราก็มาเดินตามรอยพระธุดงค์ก็คือครูบาอาจารย์ที่เป็นสาย พระอรหันต์อริยะนั่นเองครับ นะที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะ ไป เดินไปซื้อของนิดหน่อยให้ท่านครับ
ห้องน้ำนี่เป็นห้องน้ำพระโยมจะมีต่างหาก
อ๋อนี่ไง
น้ำยาพิจารณา
ห้องน้ำพระภิกษุสงฆ์
ใช่ค่ะเมื่อวานก็มา3 คณะก็เยอะ
อ๋อนี่ก็แม่เหมือนจัดไว้สำหรับพระธุดงค์โดยตรง
ใช่รับแต่พระเลย
ครับครับ
คณะใหญ่สุดก็จะเป็นของหลวงพ่อจรัญ
อ๋อคณะใหญ่สุดของหลวงพ่อจรัญนะครับ
สามผาเกอร์ตอนนี้ผ่านมาไปแล้วก็คือของอาจารย์สัญญา
นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับคุณแม่
ตรงนี้
แม่เรียกว่าตั้งชื่อไว้ว่าอะไรที่นี่เรียกว่าอะไร
พระปักหมุดว่าที่รับรองพระภิกษุสงฆ์
อ๋อที่รับรองพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นพระธุดงค์
พระธุดงค์
ครับ
คือ แม่ภาวนาไว้ คือตอนนั้นที่แม่สร้างพญาอู้ท้องฟ้า
ครับ นี่นะครับ
ตรงนี้จะเป็นของพระหมดเลยแล้วก็ นี่พิจารณาได้เลยยานวดยาดมใช่ค่ะเพราะภาวนาว่าแม่ทำไป
อันนี้ก็คื อ อ๋อ
ประมาณปีนี้ปีที่19เนาะ
โอ้สาธุครับ
คือโยมเป็นคนมาบอกว่าวันนั้นให้หยุดสร้างสะพานจะหักตายก็หักตายแล้วสร้างพญานาคนะ แล้วก็ไปสร้างผานางคอยผาเกิ้งคนแก่หลาย
นะครับนี่ก็เป็นสถานที่สำหรับรับรองพระภิกษุแล้วก็พระธุดงค์นะฮะ ที่จาริกมานะครับทุกท่าน
น้ำมันเข้าได้
ผมก็
เพราะว่าน้ำปานะเนี่ยโยมจะถวายทั้งตู้เย็นเพราะว่าครูบาอาจารย์มาที่59 รูปทีนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เลยบอกว่า ให้ถวายทั้งตู้เย็นให้ท่านพิจารณาเลยเพราะว่าบางทีเราถวายออกมาแล้วเข้าไม่ได้
ผมก็ไม่เคยเห็นนะ ผมก็ไม่เคยเห็นนะแม่นะแบบทำไว้เพื่อให้พระธุดงค์แบบได้เข้ามา
ใช่ค่ะ นี่มีหมดเลย
นี่
แม่ทำมาถ้าพระสายรู้จักแม่หมด
อ๋อพระสายหลวงปู่มั่นก็จะรู้จักแม่หมด
รู้จักแม่หมดสายหลวงปู่มั่นหลวงศรีสะเกษเยอะที่สุด คนรู้จักปาหนุ่ยและยายหนุ่ย
อ๋อ ยายหนุ่ยนะ
ในนามของนางวิสาขะ ทีนี้ขอกราบถามว่าอาหารได้ไหม ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวโยมจะสั่งข้าวกล่องมา
ใส่บาตร
พอมีในบาตรเลยโยมแม่
งั้นเดี๋ยวก็นิมนต์ฉันที่นี่ไหมเดี๋ยวโยมจะสั่งข้าวกล่องให้
อ๋อ
รับบาตรโยมแม่รับบาตรแต่ไม่ขอฉันนี่นะ
ได้
แต่รับบาตรได้
เดี๋ยวโทรสั่งข้าวกล่องให้ เพราะว่าคือเราสามารถร้องขอกันได้เราเป็นพี่น้องกันฉันเป็นญาติกัน <laughs>
แม่เหมือนแม่ภาวนาไว้เนาะ
ใช่ค่ะคือเราเป็นพี่น้องกับพระธุดงค์
นะครับ
เป็นน้ำในตู้เย็นนั้นได้เลยพิจารณาได้เลย ถ้าองค์ไหนอักเสบก็บอกได้จัดยาคลายเส้นให้ แล้วก็
ตรงนี้ยาตรงนี้ก็พิจารณาได้เลยนะครับถ้าอยากได้เนาะ
ได้เลย ยานวดยาดมยาลมยาหม่องยาคลายอักเสบ
โอ้นี่นะนี่นะมียานวดมีผ้าอิลาสติก
รองเท้า
ผ้าแมส
ได้นะ
หลวงตามีนี่ด้วยนะยาหอมบำรุงหัวใจนะ
มีหมด
บำรุงหัวใจนะ อันนี้อาจารย์นิมนต์อาจารย์โด่งนะครับปฏิบัตินะครับกรรมฐานแผ่ให้แม่หน่อยนะ นี่คัดจมูกวิงเวียนศีรษะนะครับ นี่ชุดทำแผล นี่น้ำเกลือแร่หลวงตา เอาไหม
คือ
ดูยาแก้เสร็จดีกว่า
ได้ครับได้ครับยาแก้อักเสบนะหลวงตานะ
เป็นอย่างนี้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์